ไม่เจอโต๊ะเลยเหรอเพื่อน คำเตือนค้าง นี่หล่อป่ะหล่อป่ะ เออ เอาใหม่อ่ะทุกคน เราที่แล้วเราโหเรียกคนเดียวเลยเหรอ เก่งไงเปล่า เอาล่ะ เราไปห้องเต็มที่สี่คนนะทุกคนไปไปกับมะหมี่หมูเลย พี่หมีพี่หมีต้องพาเราชนะ มีใครอีกไหมครับ เออดีมากดีมากขออีกคนครับขออีกคนครับเมื่อกี้สามก็มันหายไปหนึ่ง ไม่ไหวเลย มากับผมครับผมเสื้อแดง channel เสื้อแดงขาวโอ้ยสามคนเหรอเออมาสี่โอเค เฮ้ยเข้าไปดิ เอา สี่เอา เอา เดี๋ยวนะมันขึ้นสี่คนแต่ตัวเลขกันเป็นสาม แล้วทำไมกูเหลือสองเนี่ย มีสามสิบสอง อ้าวมนุษย์หมีหมูไปไหนอ่ะ มาเลยเพื่อน เอาตามเพื่อนไปครับตามเพื่อนไป ใครเคาะอะไรวะ ขยันเคาะซะด้วย หงุดหงิดแล้วนะหงุดหงิดแล้วนะ หงุดหงิดแต่รอบที่แล้วแล้วนะ ไม่เจอโต๊ะเลยเพื่อน ตัวอะไรไม่รู้เพื่อน เพื่อน เพื่อนอย่าทำอย่างนี้สิ เพื่อน เราไม่กล้า ออกไปไป โอ้ตาเบลอเลยสัตว์ กูโดนแน่เลยอะ มันต้องทำไงอะ อุ้ยอ๋อเป็นคล้ายๆกล้องวงจรปิด เฮ้ย ผ่านแล้วเพื่อน เอาแล้วเหลือกูคนเดียวอีกแล้วเหรอ โอ้ เก็บเงินแล้วกูอะเอาปั๊มเงินละ ห้องไปอ้าว ไอ้สัตว์เอาอีกแล้ว โอเคยอมรับได้ครับมันมีผลต่อ gameplay มันลดเลือดเราอะไรพวกนี้ เจ็ดแล้ว โอ้ย สุ่มเจอผีไอ้สัตว์ ขยันทำซะด้วย เอาสิห้องแปดครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งใช่ไหม เออ ใช่เปล่า ให้ผมเดา ห้องแปดมันต้องมีพุ่งมาดิ ไม่มีหรอ กูโดนแน่เลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 มาแล้ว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  โอ้ โอ้ย สิอุ้ยสิอุ้ย เสียงอะไรตามหลังกูมาวะไอสัตว์ กูได้ยินเสียงนะ ไม่รู้อ้าย มึงเอาทุกดอกเลยอะ อยู่ไหน ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรกูไปนะ รีบนะ ช่วงนี้รีบนะ ช่วงนี้รีบนะ โอเคนะ โอเคอะไรอะ ไอ้เหี้ยวิ่งเร็วอ่ะเนี่ย โอ้ผมไม่รู้อ่ะนึกว่ามันยาอ้ายมันก็เอาทุกดอกเลยอะ เฮ้ยเมื่อกี้เจอยาพอดีไม่เป็นไร เดี๋ยว กุญแจอยู่ไหนอะ โหวางไว้ตรงนี้อะโหล เฮ้ยไม่มีใครนะ แล้วทำไมสรุปกูมาเจอคนเดียวกูมาเล่นคนเดียวอีกแล้วเนี่ย มาเด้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  มีกี่ทางมีกี่ทาง ทางเดียวอันนี้ประตูพังได้ไงวะ <laughs> บังคับกูไปซะด้วย มาเลย มาเลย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  ก้าวร้าวแล้วก้าวร้าวแล้ว นี่มีปุ่มต่อยกูต่อยแล้วนะ ต่อยไม่ได้ไง เอาเราไปทางไหนเนี่ยเอาเวรแล้วโดนหลอกแล้ว อ๋อเปิดตรงนี้ มาดิ เดินไล่เอาเดินไล่เอาอีกแล้วเดินไล่เอาอีกแล้ว โอ้แต่นี้หมายถึง อู้ แต่นี่หมายถึงไฟแช็กเรา มาสิแมงมุม เอาคุณทุกดอกอยู่แล้วนี่ ได้เงินเยอะมากครับ ได้เงินเยอะมากบอกเลย มาเลยมาเลย คิดก็มืดเกิน อ๋อเวียนแล้วทุกคน เอากูเจออะไรนี่นี่คือกูดุ้งเลยนะ ปิดอะไรเราปิดอ้า อะไรเนี่ย มันมืด โอ้โหเราไม่หายไปไหนกันหมดอะ ออกมา ตรงนี้เหรอเอามีทางนี้ได้ไงวะเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ย อะไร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  ไม่ทราบละเอียด ยังไง โอ้ยยังไงสิเฮ้ โอเค เปิดอ่า หาทางจนได้อะนะ ห้องที่ยี่สิบสี่ ห้องที่ยี่สิบห้า ไปนะครับ เฮ้ยมันไม่เจอห้องรูปเลยเว้ย ที่เป็นรูปอะ อย่าเด้ออย่าเด้อ กดทำไมเนี่ย มันทำอะไรได้เนี่ยพวก option ประมาณเนี้ย อ่าได้ทองได้ทอง มาไกลอะได้ทองไง สุดท้ายก็ต้องมาเล่นคนเดียวเหรอเนี่ย อะไรวะใครวิ่งวะไอสัตว์ <laughs> กูได้ยินเสียงเท้าที่ไม่ใช่กูอะ เข้ามาเลย กุญแจล็อกเหรอ ทำไมมีทางขึ้น หลอกดาว มันคือห้องทางที่แบบพังแน่ๆเลยที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ The fuck ทางโล่งเลยเอากูบองตรงแล้วอะ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรแต่แต่หน้าผมไกลจอแล้วอ้อย อ้อย เพราะว่าผมโดนไอ้ตัวนี้แดกตายอีกแน่เลยเนี่ย เนี่ยไม่เจอยาเลยเนี่ย ใครมาเดินตามวะทุกคน ระแวงอะรู้ไหม เอาเอาให้สุดฮะไหนๆก็มาแล้วคนเดียวแล้วแพ้ก็ไม่เป็นไร เออ ไปมันสำรวจแม่งแล้ว เฮ้ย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  โอ้ มาสิ เฮ้ยทำไมห้องน้ำมันเปิดต้อนรับผมดีขนาดนี้ล่ะ ไหนว่าไง ไหนว่ายังไง ศูนย์สามสาม ศูนย์สามสี่ ห้องรูปโอ้ย เวนเอ้ย ทำไมคุณต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยฮะ โอเค นี่เลือกห้องสี่คนห้าคนไม่มีผลเลยเหรอ ฮะ สามหก Holy shit นั่นไงกูตายแล้วแหละ อ้า <laughs> You die to search searching again กูตายว่าถูกหาเจออีกแล้วอ่ะ โอ้ยเนาะ ไลซอสอืมมันจะทำร้ายเราถ้าเราไม่อยู่ในแสงนะ ไอ้เหี้ยก็มืดขนาดนั้นกูจะไปมันก็ต้องไปต่อไม่ใช่หรอ เอาล่ะเจอกันกันทุกคน เจอกันใหม่โอกาสหน้าฮะใครเก่งก็พาแบกด้วยแล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับนะครับผม ให้ตายเถอะ